ครับเพื่อนๆวันนี้ได้เหรียญหลวงปู่หงมานะครับ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรนะครับ หลังยันก่อเพชร ออกปีสองห้าห้าหกนะครับกฐินปีสองห้าห้าหกนะครับผม หลังยันก่อเพชร ยันก่อเพชรหลวงปู่บอกว่า มีไว้ไม่ตายโหงนะครับหอกมีดปืน ศาสตราวุธต่างๆนะครับไม่สามารถทำอันตรายได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ มีประสบการณ์มากมายนะครับ ศิษยานุศิษย์บอกว่าเชื่อขนมกินได้เลยนะครับนี่ ด้านความเข้มขลัง นะครับ อีกทั้งโชคลาภ เงินทองนะครับนี่เจริญรุ่งเรืองทุกอย่างนะครับ เจริญรุ่งเรืองทุกอย่างหน้าที่การงานค้าขาย อีกทั้งนิตันนิรันตรายอีกนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเหรียญรุ่นนี้ สำหรับหลวงปู่หงส์นี่เป็นพระ เกจิคณาจารย์ที่เก่งมากนะครับเก่งมากๆนะครับลองเข้าไปศึกษาประวัติของหลวงปู่ดูนะครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับสร้างสามแสนเหรียญ สามแสนเหรียญนะครับ นี่ ข้างหลังนี่ยันเกาะเพชรนะครับ พระพรหมปัญโญหงส์นะครับ สุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์พศสองห้าห้าหกนะครับนี่มีต่อโค้ด ตรงนี้นะครับ โค้ดตัวตอกนี่ ต้อง เป็นตัวตอกนะครับ จำโค้ดให้แม่นนะครับเหรียญเรียบเรียบตึงนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นการปั๊มนี่กระแทกนะครับ กระแทกนะครับเพื่อนๆนี่จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งตามตัวหนังสือเห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนวิ่งเนี่ยครับตามตัวหนังสือนะเพราะกระแทกไปแล้วก็ตัวหนังสือนี่ก็จะย่นปั๊มจากแผ่นแผ่นทองแดงธรรมดาเนี่ยครับ ซึ่งเป็นชนวนมวลสารแล้วมารีดมารีดนะมารีดนะครับ แล้วก็เอามาปั๊มเป็นเหรียญหลวงปู่อย่างนี้นะครับ เรียบๆแล้วก็ปั๊ม ลงไปในบล็อกนะครับกระแทกจนขาดนะครับ แล้วก็จะมีรอยเส้นเสี้ยนขนแมวรอยขยื่นต่างๆนะครับเกิดจากการปั๊มนะครับบางทีก็ปั๊ม สองสาม รอบนะ เพื่อความคมชัดนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญ จุดสังเกตนะครับ เหรียญแท้จะมีทุกเหรียญนะครับนี่เป็นเป็นเหมือนรอยตะไบ เป็นเหมือนรอยตะไบนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับเป็นเหมือนรอยตะไบนะครับ เหรียญแท้มีทุกเหรียญเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าหู ห่วงนะครับนี่ จะเป็นคลื่นๆนะครับนี่เป็นคลื่นๆเป็นคลื่นๆหน้าตาคมชัดตัวหนังสือชัด มีรอยเส้นเสี้ยนนะครับ ขอบตัด มีรอยกระแทกปั๊มลงไปนะครับเป็น เป็นแอ่งลงไปนะครับนี่นี่เห็นไหมขอบตั้งชันเป็นแอ่งกระแทกคมชัดนะครับ คมชัดประคตคมเห็นไหม ต้องตัดหลวงปู่นี่นี่นี่มีเส้น เส้นรอยกระแทกนะครับนี่ เป็นจุดสำคัญนะครับ ตัวหนังสือคำว่าเจริญพรเห็นไหมมีรอยขยื่นปั๊ม เส้นขนแมวเล็กๆวิ่งละเอียดนะครับ ส่วนขอบตัด ขอบตัดนี่ดู ตัดฉีกนะครับตัดฉีกปั๊มตัดฉีกตัดฉีกนะครับ นี่ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ ด้านหน้า จะเป็นคลื่นๆเห็นไหมเป็นคลื่นๆเป็นเส้นๆวิ่ง ตรงหูเหรียญนะครับเห็นไหม ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อ เหมือนรอยตะไบนะครับนี่รอยตะไบเป็นเส้น ตัวหนังสือคมชัดโคตรคมชัดตอกปักนะครับนี่ บางเหรียญเนี่ยตอกแรงเนี่ย เห็นไหม จะมีรอยตรงขึ้นข้างหน้าเลยนะครับตอกปักเนี่ยรอยตรงตรงขึ้นข้างหน้าบางเหรียญก็ตอกไม่แรงนะครับก็ไม่อาจจะไม่ตรงขึ้นก็มีนะครับดูที่ตัวโค้ดด้วยนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับตัดฉีกนะเหรียญตัดฉีก แล้วก็จะมีเนื้อสามกษัตริย์นะครับสร้าง หนึ่งพัน เหรียญ สามกษัตริย์นะครับ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญเป็นบล็อกตัวปั๊มตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปลง เป็นสามกษัตริย์นะครับตัวหนังสือเจริญพร ข้างหลังนี่เหมือนกันนะครับ มีรอยตะไบนะรอยตะไบนะครับข้างหลังนี่เหมือนกัน นี่นี่ เป็นรอยตะไบนะครับ ตัวต่อก็เป็น นี่ไม่ค่อยชัด ตัวต่อก็ตัวเดียวกันนะครับกับทองแดงนะครับตัดฉีก ตัวปั๊ม ตัดฉีกเหมือนกันนะครับ คมชัดนะครับ องค์หลวงพ่อยิ้มนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับใครสนใจนะครับเหรียญหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลังยันก่อเพชรนะครับทำไมถึงรุ่น นี้ถึงนิยมนะครับทำไมถึงนิยมนะครับ เพราะเป็นหลังยันก่อเพชรนะครับหลวงปู่บอกว่ายันเกาะเพชรเนี่ยมีไว้ไม่ตายโหงนะครับศาสตราวุธต่างๆหอกมีดปืน อ่าอาจจะไม่ได้กินนะครับทำภัยอันตรายใดๆไม่ได้นะครับ ก็ตามประวัติของหลวงปู่นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอ ไว้เท่านี้ใครที่สนใจนะครับติดต่อมาทาง Facebook คำจันทร์ลังวิจีนะครับเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เก้า แปด สอง หก เก้า สนใจทักข้อความมาครับ ผม แดงของพญาบรรลือนะครับแดงของพญาบรรลือนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับวันนี้มีเหรียญมาแนะนำ สวัสดีครับ